โครงการ Net Idol Asia Festival สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันการสื่อสารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กถือเป็นช่องทางหลักที่ผู้คนใช้ติดต่อกัน และปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือ เน็ตไอดอล ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ ดังนั้นการนำเอาเน็ตไอดอลเหล่านั้นให้มารวมตัวกัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทย จึงเป็นความคิดหลักของโครงการ และทางโครงการได้วางรูปแบบการจัดงานไว้เป็นเจ็ดหมวดหมู่ ดังนี้ Family การท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว ครอบครัวถือเป็นสถาบันหลักที่เราสามารถใช้การท่องเที่ยวมาเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวได้ การท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวนั้นจึงตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาที่เกิดจากช่องว่างทางความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ ภายในงานจึงจัดพื้นที่สำหรับเขียนความในใจ ทำของ ดี ไอ วาย ร่วมกัน และมีการเวิร์กช็อปการทำคลิปกิจกรรมของครอบครัว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน Festival การท่องเที่ยวตามเทศกาลของไทย สำหรับเมืองไทยเราแล้ว เรามีเทศกาลต่างๆมากมาย จึงควรใช้เป็นเครื่องมือในการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้น อาทิ เทศกาลสงกรานต์ ลอยกระทง แห่เทียนเข้าพรรษา กินเจ เหล่านี้ล้วนสามารถดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติได้ อีกทั้งยังสามารถเผยแพร่อัตลักษณ์ของไทยไปยังตลาดโลกได้อีกด้วย ฟู้ด การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารไทย อาหารไทยนั้นอร่อยไม่แพ้อาหารชาติใดในโลก คำนี้ไม่เกินจริง ดังนั้นการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงวัฒนธรรมการกินของคนไทย ที่ล้วนมีเอกลักษณ์น่าลิ้มลอง โดยให้เน็ตไอดอลทางด้านอาหาร ซึ่งมีชื่อเสียงทั้งในประเทศและทั้งทั่วเอเชีย ให้มารวมตัวกันทำกิจกรรม ชิมอาหารและรีวิวอาหารไปด้วยกัน เฟส การท่องเที่ยวเชิงความศรัทธา การท่องเที่ยวสายมูเตลู ปัจจุบันการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเสริมดวง การแก้เคราะห์ และการเสริมพลังชีวิตด้วยวัตถุเครื่องรางต่างๆ ได้รับความนิยมสูงอย่างก้าวกระโดด และมีมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังถือเป็นภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมอันงดงามของเรา ที่สามารถนำมาใช้เป็นจุดขาย ผ่านทางการให้เน็ตไอดอลในสายมูเตลูได้พูดถึง หรือเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น เพื่อเป็นการโปรโมทให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ฟิล์มส์ การส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านทางภาพยนตร์และหนังสั้น จากที่เห็นผลงานบันเทิงประเภทภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ หรือหนังสั้นที่ประสบความสำเร็จทั้งหลาย ล้วนทำให้เกิดการท่องเที่ยวตามรอยผลงานบันเทิงเหล่านั้นเสมอ ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างมากมาย ดังนั้นแล้ว การส่งเสริมให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของไทย ได้ถูกเผยแพร่ผ่านงานภาพยนตร์ งานละคร งานซีรีส์ หรือหนังสั้นต่างๆ ก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินจำนวนมากจากนักท่องเที่ยว และสามารถดึงดูดอุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ หรือซีรีส์จากต่างชาติได้ แฟชั่น การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายและผ้าไทย แฟชั่นเครื่องแต่งกายของผ้าไทยนั้นมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เป็นของท้องถิ่น เราจึงสามารถใช้รูปแบบการแต่งกายเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือในการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวได้ ภายในงานจึงเชิญนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทยให้ส่งผลงานเข้าร่วมแสดง และมีการเชิญผู้มีชื่อเสียงต่างๆ มาร่วมเดินแบบผ้าไทย อีกทั้งยังจัดสรรพื้นที่สำหรับจำหน่ายผ้าไทย เพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจทางวัฒนธรรมให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น Facial and Fitness การท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นให้เกิดการพักผ่อนหย่อนใจ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพในแบบผ่อนคลายและสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทย การนวดจับเส้น กดจุด โยคะ นวดเท้า วาลีบำบัด และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติและคนไทยกันเองอยู่แล้ว ทางโครงการจึงจัดให้มีการโปรโมทสถานที่และสถานประกอบการต่างๆ ผ่านทางเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียง เพื่อให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวที่นิยมใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้ว ให้ได้รู้จักและจดจำมากยิ่งขึ้น
ประธานครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีท่าน
สวัสดี
ครับสวัสดี
ประธาน
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโครงการ Net Idol Asia Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ สาม หน่วยงานนะครับ ร่วมกันนะครับ จัดนะครับเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับ อินฟลูเอนเซอร์นะครับ เน็ตไอดอล ที่รักเมืองไทย
ครับ
นะครับ สร้างคอนเทนต์ดีๆให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ โดยหน่วยงานที่มีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสภาส่งเสริม
สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนครับ
วัฒนธรรมอาเซียน นะครับ ท่านประธานคิดว่าโครงการนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับ มีไอเดียที่จะอ่านำเสนอต่อท่านผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะเข้าร่วมมาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรับรางวัลจากทางสามหน่วยงานอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับโครงการนี้ผมว่ามาถูกที่ถูกเวลาครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทยนะครับที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยพุชมากๆ แล้วนะครับเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะครับที่ท่านคิดเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
ครับ
ให้คนนอกมาชมประเทศไทย
ครับ
ว่าเสน่ห์ไทยเรามีอะไรดีหรือแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ครับผม ครับ
อะไรบ้างที่สามารถทำให้คนเอ่อ กลับมานะครับ
มีความสนใจ
สนใจและกลับมาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
มากขึ้น ฉะนั้นผมว่าการสื่อสารผ่านเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่อินเทรนด์มากๆนะครับนักท่องเที่ยวในอนาคตเป็นนักท่องเที่ยวที่เสพสื่อโซเชียล
ใช่ครับ
นะครับผมว่าเหล่านี้มาเสริมสร้างให้เป้าหมายของท่านนายกเนี่ยนะครับได้เข้าเป้าอย่างเช่น สี่สิบ ล้านคนในปีหน้า หรือ สามจุดห้า ล้านล้านบาทจะเกิดขึ้นทันทีครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับทุกท่านอาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโครงการและกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้นะครับเรารวมประเทศในเอเชียซึ่งทุกคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดารานางแบบนักร้องนักแสดงเน็ตไอดอลต่างๆก็ต้องเขียนบทความถึงประเทศไทยมีความรักประเทศไทยชื่นชอบประเทศไทยหรือถูกใจอะไรกับเมืองไทย
อืม ถูกใจอะไร
ครับ
ชอบประเทศไทยตรงไหน
ชอบประเทศตรงไหน
อาหารหรือเปล่าอะไรเหล่านี้
อ่าเราจะอยู่ เจ็ดเอฟ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้เชิญชวนให้ทุกคนเขียนถึงเมืองไทยรักประเทศไทยอย่างไรส่งบทความมาแล้วเราจะเชิญมาเพื่อรับรางวัลในวันนั้นครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยทราบข่าวว่ามีคน follow เยอะแยะมากมาย
ครับทุกคนก็มีผู้ติดตามอยู่แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยต่างประเทศมีความตื่นตัวตื่นเต้นมากที่ได้เขียนความรักต่างๆที่ได้มาเมืองไทยรักประเทศไทยอย่างไรครับ
ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่นะครับจะส่งเสริมให้การท่องเที่ยวไทยนะครับดียิ่งยิ่งขึ้นไปควรจะสนับสนุนอย่างยิ่งครับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับแห่งประเทศไทยก็เลยคิดว่านะครับต้องมาดูแลมาร่วมทำโครงการนี้อย่างจริงจังครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับคุณเกียรติ
ครับวันนี้นะครับเราเชิญท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมาพูดถึงโครงการ Net Idol Asia Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนนะครับมาให้รางวัลนะครับกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่า เค โอ แอล ทั่วเอเชียนะครับโดยเราเน้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาเซียนแล้วก็เอเชียตะวันออก นะครับคนที่เล่าเรื่องราวดีๆนะครับของประเทศไทยของการท่องเที่ยวไทยนะครับก็เลยขออนุญาตวันนี้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่านะครับว่ามีไอเดียนะครับในการริเริ่มโครงการนี้อย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสภาวัฒนธรรมอาเซียนนะคะแล้วก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยของเราแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วเราทำงานคู่ขนานกันแล้วเอ่ออย่างที่บอกนะคะวันนี้เราได้มีการแถลงแผนแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยจริงๆโครงการหนึ่งนะคะที่เราต้องบอกว่ากลุ่มตลาดอาเซียนเป็นกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวที่มีความสำคัญและในส่วนของสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของ อินฟลูเอนเซอร์ผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์หรือผู้ทรงอิทธิพลความคิด กิจกรรมที่คุณจิติบอกเนี่ยนะคะในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์เป็นเป็นเรื่องของการแชร์การโพสต์การเล่าเรื่องราวดีๆต่างๆเนี่ยผ่าน content creator ซึ่งถือว่าสำคัญมากๆเราต้องการ content creator เหล่านี้แหละค่ะในการที่จะมา inspire ให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้มาเดินทางมาที่ประเทศไทยรวมรวมถึงในอาเซียนด้วยซึ่งในปีนี้เองนะคะเราได้มีการเปิดตัวเสน่ห์ไทยเสน่ห์ไทยก็คือ Charming of Thailand ซึ่งก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญหลายอย่างเราก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆในทั้งทั่วทั้งอาเซียนเลยค่ะมาช่วยกันดูนะคะว่าแล้วอาหารไทยมีอะไรที่อร่อยเรื่องของไทยโชว์มีอะไรที่ไหนประเพณีไทยหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของแฟชั่นผ้าไทย
แฟชั่น
festival กิจกรรมเทศกาลและที่สำคัญอีกการหนึ่งก็คือกีฬาท้าทายกายใจไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรืออื่นๆนะคะก็อยากที่จะให้มาร่วมกันแชร์ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์หนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์มากๆกับอุตสาหกรรมของประเทศไทยและก็ของอาเซียนเองค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ